เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาเล่นเซอร์ เฮ้ย มันเห็นผมเปล่าเนี่ยมันเห็นผมแล้ว ไวจังอะเพิ่งเริ่มเกมเอง ไวเกินไปเปล่า วิ่งเลยครับผมเจอตัวใหม่ด้วยนะ คลิปที่แล้วเพิ่งทำไปเอง คลิปนี้จะโดนตบแล้ว วันนี้เรามาเล่นเซอร์นะผมเพราะว่าแบบผมเห็นอ่าผมเล่นแต่ killer เนาะผมก็กลัวแบบท่านผู้ชมเบื่อนะครับ มันเดินไวจังวะ เดินไวมากผมเอาไฟฉายม่วงมาด้วยนะผมจะมาส่องตามัน บอดไปซะ ผมจะมาส่องตามัน เฮ้ยมันมีหลอกด้วยไอ้หมอนี่มันหลอกไฟเก่ง หลอกไฟเก่งเหรอเพื่อน ส่องให้มันบอด ตัวมัน มองยากอยู่เลยนะตัวมันเล็กๆนะครับผมไอ้ตัวนี้ มันมีหลอกมันหลอกอีกแล้ว มันหลอกผมอีกแล้วไอ้หมอนี่ ลมไม้อีกทีสองตาอีกรอบ เฮ้ยมีมองฟ้าด้วยหมอนี่ มองบนอ่าเฉียงไม่หนานะไอ้หมอนี่หลงหลง <laughs> บอดไปอีกที มึนยังมึนยังเมาเมายัง เมาไฟฉายยัง <laughs> วนวนทั้งวันวนทั้งวันเฮ้ยโอ้ skill มันพอดีแบบตัวเราเป๊ะเลยนะเมื่อกี้นี้ผมย่อไม่ทัน เสร็จไปแล้วสองเครื่อง เมื่อกี้แบบ killer เมาหมัดจัดเจอเราแบบส่องไฟฉายรัวๆหลงเลยไปไหนวะน่ะเพื่อนเราอยู่ฝั่งนี้ มาเพื่อน หิวเลยหิวเลย เออหิวเลย ทำไมเพื่อนเราชื่อจีนกันเต็มเลยเนี่ย ผมเอา perk พันธามาด้วยนะครับผมแล้วก็ perk อ่าตัวประกอบเนาะเวลาเพื่อนเราโดนแขวนอะเอ้ยโดนอุ้มนะครับผมเราจะได้แบบวิ่งไวๆนะ ถือว่าแบบสาย support เลย เอ้าทำไมมันไม่ตีเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ เรารอเลยเรารอเรารอ ไฟไม่ปานหาแต่เรื่องนะอย่างนี้โดนด่า โหและตีบ ตีบจูโคตรตึง โหตีบตีบตึงจัด เออ สองตาสองตา <laughs> ไปตีบมันมาแล้วไอ้หมอนี่ มันเอาใครอ่ะมันเอาตีบนะครับผม เรา support เพื่อนแบบเต็มที่นะ เราจะ support เพื่อนแบบเต็มที่ไฟไม่ปั่นนะ <laughs> ตอนนี้แบบเพื่อนสองคนที่ปั่นไฟด่าเราแล้วแบบเฮ้ยทำไมไม่ปั่นไฟ เออโดนไปทีนึง เขาทำอะไรอ่ะ เอา เรารอส่องไฟครับเรารอส่องไฟ หมา บอด อืมบอดอีกที มืนมืนเมาหมัดชิวแล้วตัวนี้เมาหมัดเอาหลงเลย เหมือนไฟฉายเราจะหมดแล้วเล่นสนุกเกิน เอ้ยเมาหมัดเมาหมัด ไอ้นี่ร้อนแล้ว killer ร้อนตีไม่โดนแล้วเมื่อกี้นี้ตีว่าวนะ รีวิ่งปวดปวดวิ่งปวดปวด <laughs> มันบอกว่าวันนี้ดีไอ้ตัวดี เฮ้ยโอ้โห ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เออมันเปลี่ยนเป้าหมายหมอนี่ มันเปลี่ยนเป้าหมาย โดด เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> เอ้ยตีตีอะไร ทำอะไรมันจะทำอะไร เฮ้ยมันบินข้ามหน้าต่างได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ ล้มไม้เลยไม่ต้องเล่น อ๋อแย่แล้วเพื่อน ไฟฉายเราหมดอะแย่มากเลยเมื่อกี้นี้ ไฟไม่ปัญหาแต่เรื่องเราอะ <laughs> เฮ้ยผมมีเพื่อนรอดึงผมมีเพื่อนรอดึงเอ้าเพื่อนไม่น่าวิ่งเลย เหมือน killer เขาจะไม่รู้นะครับ มาเพื่อน จังหวะนี้แหละฮีโร่ มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว หิวเลยเปล่าหิวเลยเปล่าหิวเลย เว้ยทำไมตัวนี้แบบน่ารักมากเลย ไอตีฟไอตีฟโดนไล่ใช่ไหม โอ้ไฟฉายเราหมดอะ ทำไงดี ปั่นไฟดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ ไฟไม่ปั่นหาแต่เรื่อง เออเปลี่ยนเป้าหมายไอ้นี่มันเลี้ยวไอ้นี่มันเลี้ยว มันเจอสาวเสื้อลายสก๊อต ผมวิ่งเลยผมว่ามันมาเอาผมชัวร์เลยวะ เพราะว่าเราเหลือแบบเฟสสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดกล่องก่อนเนาะ เอ้าแล้วได้ไฟฉายเหลือง อย่างนี้ได้ต่อ อย่างนี้ได้เล่นต่อ เพื่อนอยู่นู่นครับเพื่อนอยู่นู่น มาแล้วมาแล้ว มาเพื่อนเรารอซับอยู่เรารอซับอยู่ไม่ต้องกลัว อ๋อแล้วล้ม อ๋อ เหมือนฆาตกรตัวนี้จะรีบนะ มันเห็นผมเหรอ บอด <laughs> เหมือนตัวนี้จะรีบนะ บอดอีกที ร้อนยังร้อนยังโหนอุ่น โหนอุ่น เอาหลงเลย ไปไหนยัง เอ้ยนี่เมาบัตรไอ้นี่เมาบัตรโดนไฟฉายรัวๆผมว่ามันเปลี่ยนเป้าหมายแน่ไปเพื่อนไปไป วิ่งวิ่งวิ่ง อยากได้ไฟฉายจังเลย ในกล่องนี้มีอะไรเฮ้ยไม่มีอะไรเลย รอครับรอรอ ไฟฉายเราเหลือน้อยมากเลยเราจะส่องตามมันบอดไหมเนี่ย เอาแล้วเพื่อนมีขวดนม แล้วปั่นไฟเสร็จ ฆาตกรตัวนี้แขวนได้แค่ผม ไล่เพื่อนอยู่ครับ โอ้ไฟฉายเราแบบหมดไปแล้วอะ เรารอเลย เอาละโดน โอ้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับส่องไม่ได้เสียดาย <laughs> ไฟฉายหมดพอดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเก็บไฟฉายผมคืนดีกว่า เฮ้ยไปไหนน่ะแขวนเสาไหนอะ เอ้าหลุด เฮ้ยเพื่อนเสาอยู่นี่ <laughs> ตีฟเสาอยู่นี่ตีฟ มันไปไหนอะตัวนั้น อุ้ยดูเหมือนฆาตกรเขาจะยอมแพ้ เออแต่มันมันมันไม่อยากให้ผมออกมันไม่อยากให้ผมออก <laughs> มันบอกไอ้ตัวนี้ตัวดี เอาไปเอาไป เอาของไป โทษโทษโทษทีโทษทีโทษที โทษทีได้ไหมโทษทีได้ไหม <laughs> ไปดีกว่านะครับผม เกมนี้เราแบบปวดมาก <laughs> ส่องไฟแบบ เขาแบบอุ้มเพื่อนเราไม่ได้เราแบบส่องไฟอย่างเดียวเลย ฆาตกรแบบเมาหมัดมาก โดนไฟฉายเราแบบจี่รัวๆ เดี๋ยวเราแบบ จี จี นะครับผม เกมที่ดี ผมไม่ได้ปั่นไฟเลยอะเมื่อกี้นะ <laughs> ไล่แบบวิ่งไล่วิ่งเล่นแต่ขับฆาตกรนะเมื่อกี้ ก็โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณครับ